สบายดีพ่อแม่พี่น้องลงน้องอีกคือเก่า มื้อนี้หลายคนมื้อนี้นะ
แต่บ่มีปลาหรอกพี่น้องเอ้ย
สบายดีพี่น้อง บ่มีปลาพี่น้อง
อ้าวบ่มีป่าวะซะ
มาได้ใหม่แล้วซุก เป็ดเปิด
โอ้ยแสดงว่าพี่แต่ปลานิ่นซอกโต้เนี่ย
เป็ดวะซะเป็ดเยอะแยะวะซะ น้องแทนเอาให้นอนกับบ่นอนนี่ได้เบิ่งตาจะสิมื่นบ่ขึ้น
ปลานิ่นแล้วนะ
เสื้อแดงนี่เสียงคุ้นๆอาจสิฮู้เนาะ
สวัสดีพี่น้องม่านเบิ่งก็จะตึกปลาจะซื้อดอก
ป่ายังน่ะทางเทิงน่ะ
น่านปลานิ่นอะลี เฮ้อ ปลาสลาม
โคมจานมันเบิดติเฮ้ย แน่บ่เบิดแล้วก็บ่ต้องสากสาของข่อยพ่อ
จะไปใส่แมลงนะ
ยังเขียด
เกลียดยัง
เขียดข้าค่ำเขียดโม่เขียดอันนี้เฮานี่แล้ว
เบิ่งนี่ เบิ่งในทอดเอ้า
มื้ออื่นมื้ออื่นไปไสมื้ออื่นบุญเดือนสาม
จักกี่ใช้เขาเห็นเดือนสาม
ฮะ
อยู่อยู่นะจานมีเดือนสามอยู่
ป่า
อยู่นะจาน บ่มีแล้วมีแต่บ้านอันนั้นแหละ
มีนะจานมี
นะจานมีบ่ อืม
ใส่
น้องคำเป็นหยังลูก บักหลาเป็นหยัง
การปลา
มา มายังมาหาแม่มามาสามา มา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 อุ้มอ่ะ โอ้ยยังมาหาแม่
เออปีน
อื้อ หือป่านี่ลูก น้องแทนยานป่า
ปลาดุกพันมันยังเถื่อนอ่ะ เนาะไม่เถื่อ
พี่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 เขาเห็นหูบักกำลังมาเบิ่ง
พากันขุดกบทางกบเลี้ยงอย่าเอามานะกบเลี้ยงนะ
ปุ๊บใช้มาเลี้ยงมัน
กบเลี้ยงกบเลี้ยง
น่านบ่ลงบ่ได้กินดอก
มาเบิ่ง
ห้องก็ได้ป่าตัวเดียว
โอ้ยแก้ไขก็เอาปลานิ่นก็เอาไว้ก่อนปลานิ่นนะคันบ่ได้ก็เอาปลานิ่นกินเลย
อันนี้มันก็คะแนนได้มันนะ
บ่ส่งแล้วนะเพิ่น
นี่นี่
นี่ ไม่นี่
ว่ามีต่อเดียวนะคุณแล้วนะเขามันมีนะ
สวัสดีป่าลุง
ไปไหม
ตัวแล้วเขาจะไปขุด
นั่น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 ไปยังน่ะ
ไอ้ลูกแง่แก่
เอ้าเอ้าติ้งแล้วบัดนี้ติ้งแล้วบัดนี้เอ้า
ลูกมีมันตามแล้ว
โอ้ยน้องบ่มีป่า
นั่นถือว่านี่แล้วปลานิ่นน่ะเด้อบ่ต้องหาปลาอื่น
ในแจนี่เด้อไปทางไหน
ปากเป็นบ่น่ะ
เอา
ว่า
ฮะ
น้องคิดดูปลาปากเป็น
เออ
ถามมึงน้องกว่า
อืม
เรางัง เขาบอกให้มึงดินไพ่เองอ่ะ
เออปานายค
โอ้ย
มาทำชิลงในน้ำบ่
ห้องยาว ถึงแล้ว
ำโอ้ยคนเสีย
ปากเป็น
คนคนเสียอันผู้ตึกป่าแน่นอนโลด
ปลาปากเป็นอะไรเนี่ยเบิ่งก่อน
มันมาพี่เบิร์ดละปลาน่ะ
ถึงแล้วเนี่ยนะปลาปากเป็น
อืม
เอาปลาปากเป็นมันทางใต้นะมันยังดีดาวๆอยู่นะ
เอาล้อรุ่นล้อรุ่นรุ่นน้ำกันเนาะ
ถือนี่ลงไปดาวๆอยู่
มันเต้นลงแล้วเนาะ
โอ้ย
กูบ่ให้สู้มือสู้
เรียบร้อย
มือ
ก้อยก้อย
มันข
ครัวก็ครัวทาได้แล้วนะนะน่าเห็นบ่
ตัวเดียวจ้อย
เข้ามาดิบ่
ำปลาลูกปลามาปลา
ปลาจีนเกา จีนเกาแต่ว่า
เอาปล่อย
ปล่อยยัง ปล่อยยัง
โอ้ยเอามา สิปล่อยอยู่เบิดปี
โอ้ย
ว้าย ไปมาดิเอาดิแม่
เอ้บอกคนฉลาดนะเอ้บอก
เก่าหัวเขาเบิดน้ำนะ
เปียก
น้ำเข้าปาก โอ้ย
ลงเงินตึกแฮกันเลยนะ
บอกคนฉลาดนะ
เอาคู่หับปากคิดได้แนวใด โอ้ย
เขามาลงกับเป็นอย่างมันบ่ลง
จะเอามือ
นี่นี่
เออ
มันว่ามันว่านี่นี่นี่
ไปหาพักไปจับจับ
จับ ตัวเดียวนะจับนะ
สองแล้ว
เออกบกระจับคือกันจับปนได้
หวานแท้มาเป็นสาวสักปีบ่มุน
เป็นแต่จังใดเนาะแท้เมื่ออยู่แท้
เอาก็ซุ่มแล้วมันโดดงุ้ม
เมื่ออยู่ เมื่ออยู่บ่
โอ้ยบ่ลงเลยบัดนี้นะบ่ถึงแล้ว
เอาน้ำกินน้ำปลานะลูก เตี้ยน้ำขี้เป็ดเตี้ย
โอ้ยมันก็นัวแต่ว่า นานมายังว่าห้าแล้ว
ลงเลยนะ ลงเลยนะ
นั่นแต่ไม้กูเห็นหูวะ
อืมอืมตามแล้วตามแล้ว
เออนี่แล้ว
เออหูนี่มันสิมีนะแค่
เลี้ยน่ะปลานิ่นแท้นี่นะ
อันนี้ตัวใหญ่ๆนะเอาลูก
เออ
มามาปลาปาก
อยากกินปลาหน่อ
เสื้อใส่หม้อลงมันบ่ได้เด้อค่ะ
น้องแทนย่าน ถาม
อืออีกแล้วอีกแล้ว
ที่
พี่
ถาม
เจนี่นะ
นี่นะ
เบิ่งในพังพังเอาพี่น้องเอ้ยลุงลุงเฮาน่ะ
ไปน้ำเจอ
ลุงลุงเฮาน่ะว่าว่าเห็นหอนหัวปลานิลซองโตว่าซะ
มากกว่าได้สิที่พาลง
ครบแล้วไหม
เราไปใช้
ใช้ปลาน่ะที่ที่ที่บอกพ่อ ที่บอก
ไปนำลุงเซยแท้จริงก็เฮงบ่ได้เห็นลุงแต่เฮงเลยยังไปนำลุงเซย อาศัยร้านกับลุงน่ะบ่แม่นคนละซีบ่จังน่ะนะ โอ้ยคนละซีเลยโอ้ยมาเฮือน สีมา <laughs> หัวเสย ใจ
น้ำไหน ห้ามเหยียบน้ำเด็ดขาด
อาจะจิใจ
ตอนกูไปนะอีเด้อ
ฮะ
หัวแอกแอกโอ้ย
ไปใช้เลยนะ
อาบน้ำแล้วนี่นะหรือยัง
ไปบุญเดือนสามมาจะพากู
อาบแล้ว ป้าจังเหม็นจะคนนี่นะ
บอกว่าบอกว่าไปติดเตาถายังวะเด็กไงติด
ถามยังบอกว่าภาษาคือเขา
คือว่ากูว่าเดี๋ยวเข้าเมื่อเดี๋ยวเข้าเมื่อยังพักกันเลยแต่ละ
เออ ยังพากันเมื่อ
คือย่านกูได้มือ
เออบอกว่าให้ลงน้องลงน้องตั้งแต่เว้นเว้นผู้
มันเมื่อยังเป็นอย่างนั้นนะ
เมื่อ เมื่อ
เอาเลย
นะอยู่ในมือนี่น่ะ
ตามนี่ว่า
อยากกระปูว่าสิผู้เสื้อ
ปลาปลาปลานนจันทร์ปลาขาวมัน
เอาขึ้นมากินเลยค่ะปานินนะ
โอ้ยยังเฮิงสิได้กิน
บ่ได้กินดอกอารมณ์คือเก่า
นั่น
โอ้
โอ้สอง
โตก็ยังวะ
เข็มได้อีกแล้วได้เข็ม
ปล่อยได้ซะนี่ ทุบนะคุณตัวลงน้ำ
ได้สอง
ครบอลีบ่ อืมกดจนเทิงมันไปแย่มันตกลงแคท กดจนเมื่อย
อืม
แล้วเอาหินถิ่มลงเลยก็ไปซื้อ
เป็นสามสี่ทั้งตัวน้อยดึกอันมาน่ะได้ดึก ฮอดอยู่บ่เฮ้ย
พี่พี่ คือปลาทอง
ป่าในทอง
นี่นะปลา
อืมแต่ว่ามาหันอีนะมันมีต่อ
อีบัวยังเมื่อม มีแต่ไม่เฒ่านะอยู่กับ เพื่อนเฮาไปทอดปีกเป็ด
เห็นอะไรเฮ้ยกินป่านี่ ทอดบ่ได้ดอกป่าอันบ่เป็นตะกินถ้าปลานิ่นน้อยนะเออทอดกินทอดอันกินทั้งอัน กะทั้งอันน้ำมันน่ะแซ่บ
ทอดของเป็นตาดอกน้องเว้ย
บอกซื่อ
สร้างหลายปลาน้อยปลาใหญ่
ปลาตึกตะเวนอยู่ตะเวนตก
ปล่อยลงน้องคือเก่า
ได้อยู่ หาโตน้อยเนาะสองโตหาโต หาโตน้อยเพราะว่าสิพากันปิ้งบาดนี้ พากันปิ้ง อันนี้มาคารนไหมอันนี้ สิพากันปิ้งใส่เกลือละลาย ใส่เกลือละลาย พอแล้ว
มาขย้อนมาใช่
คาร่นรสอันนี้
ล้นนี่นะเอาเขาก็
ตึกป่าไตเว้นจนค่ำจนมืด
ได้หาตู้
ได้หาโต พอน้องแทนยังตึกอยู่ ยัง
ถ้ายังเล็บปีกเลย
ถ้าแม่เพิ่นหนึ่งเฮ็ด
หนึ่งเฮ็ดอันนี้พี่น้องเฮ็ดนางผ้า
หนึ่งเฮ็ดนาง หนึ่ง หนึ่งเฮ็ดนางฟ้าถ้าแม่เพิ่นเอาอัน ฐานใส่หนึ่งเฮ็ดนางฟ้า
เตาอยู่เทิงประต้มกบ
เต่าอยู่เทิงมาต้มกบ มีอยู่สามเต่า น้องอันนี้เพิ่นกำลังสิย่าง อืม เฮ้ยเอ้ยเพิ่นค่ำแล้วขึ้นมาขึ้นมา พอน้องแทนยัง อะไรอยู่
บ่เลยของข่อย
เออ
ของเขาของเขา ของเขา ของเขา เอาบ่ได้ ของเขาหลุดเขานะ
น้องอันนี้เป็นคนปิ้ง
แล้วพี่ไอ้
มันปิ้งเตียน คือมาเกลือลายแท้
ยะยังพอ
เขา
ปิ้งใส่เกลือลายมันจังบ่ไหม
ได้ที่เป็ดน่ะ
บ่ได้มันเขาคอกแล้วนอนบ่หอย ไว้ไปใช่เลย
เอาตัวน้อยแล้วใส่อันนี้ตัวใหญ่มันบ่อันนั้นเด้ อ่ะเอาตัวน้อยแล้วใส่
แล้วบ่เคยแล้ว
อืม ปิ้ง ปลากินกับตำหมัก แตง ได้คาถาพิพาทอันใดก็ขอโทษขออภัยนกกินนะพอกันมาอยู่ดีมีแห้งสู่ทุกคนสบายดี